สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบพอกับรายการอีสานกินเยอะอีกคือเก่านะคะทุกคนมื้อนี้นะคะน้องเอ็มกับสิพาทุกคนนะคะ มากินแนวแซ่บๆนัวๆคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะนั่นก็คือ เมนูดาวลูกไก่นั่นเองค่ะ <laughs> ซื้อเมนูแบบดาวลูกไก่อันนี้น้องเอ็มแบบว่า create ชื่อเมนูเองนะคะ ทุกคนค่ะนี่มันก็จะเป็นแบบว่าเป็นลูกไก่ย่างแบบนี้เนาะทุกคน อันนี้เขาจะขายใหม่เป็นไม้นะคะ ไม้ละ ยี่สิบ บาทเนาะทุกคนค่ะนี่โอ้ย ตอนแรกอะรู้สึกเห็นแล้วก็ย่านนะคะ แต่ว่าพอได้กินเบิ่งแล้วก็คือแซ่บอร่อยมากทุกคนค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้เราก็จะมากินกันเลย ผักของเราก็พร้อมแล้ว น้ำจิ้มของเราก็พร้อมแล้วนะคะ วันนี้ก็ถ่ายใน location ห้องใหม่เนาะทุกคนค่ะ อาจจะมีแบบว่าเสียงแบบว่าเสียงสะท้อนแหน่จักหน่อยนะคะมื้อนี้ก็ต้องขออภัยละกันอาจจะมีเสียงกบเสียงเขียดเนาะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเป็นธรรมชาติของอ่าหน้าฝนนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็บ้านน้องเอ็มนะคะ อยู่ทองน่านทุกคนก็สิมีเสียงรบกวนแหน่จักหน่อยก็ต้องขอโทษขออภัยโอเคค่ะเฮามาเริ่มกินกันเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ไก่แบบอืมถ้ากินร้อนๆนี่คงจะอร่อยกว่านี้เนาะทุกคนแต่อันนี้น้องเอ็มซื้อมาช่วงหัวค่ำนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณทุ่มกว่าแล้ว นี่ทุกคน คำแรกเด้อ ขาน้อง จิ้มไปเลย อืม อืม เหมือนอย่างที่บอกค่ะ ถ้ากินตอนร้อนๆนี่แซ่บ แต่วันนี้คือมันมันเริ่มเย็นแล้วไงทุกคน ไข่ ขา ตอนร้อนๆนี่ขามันจะกรอบมาก อืม ผักสลัด คนบางคนก็จะว่ามันเป็นตะยานนะทุกคน บางคนก็ไม่กล้ากินนะ ตอนแรกน้องเอ็มก็บ่กล้ากินเพื่อน แต่มากินลองเบิ่งกะอืมก็กินได้ อร่อยอยู่นะ อืม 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 กินผักไปเลยเยอะๆ เพราะตอนนี้มันเป็นช่วงเย็นแล้วนะคะ จะได้แบบมื้อเช้าจะได้แบบว่า ทายขับถ่ายดี อืม ตัวต่อไป อืม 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 มีความมันๆทุกคนค่ะ เพราะตรงท้องนางจะมีไข่ด้วยนะ เป็นฟิลไข่ไก่ อืม อุ๊ย กินหัวน้อง อืม อย่างที่บอก ตรงท้องจะมีแบบเหมือนไข่ ยั่ว อืม นัว อืม อืม ห่อนางไปเลย ใช้ผักอีเลิศห่อไปเลย สิได้แบบ หอมหอม อืม อืม <laughs> มันนี่ก็สิมาในเวอร์ชันแบบแต่งลงแต่งหน้า ปกติก็สิมาหน้าสดนะทุกคน แต่วันนี้ลุกขึ้นมาสวยแล้วค่ะ แต่ก่อนขี่ขาดเลยแต่เดี๋ยวนี้แบบ เออเราต้องสวยอะอืม ถึงแม้เราจะโดนคอมเมนต์จิกกัดด่าว่าอ้วนไม่มีคอนู่นนี่นั่นเอียงแบบ เอออ้วนมากแล้วอีนั่นอีนี่แบบอืมแล้วแต่ ลดความอ้วนนะคะ ไม่ใช่ซื้อก๋วยเตี๋ยวจะได้แบบสั่งเดี๋ยวนี้ได้ภายในห้านาทีเนาะต้องใช้เวลานะจ๊ะอืม นะคะ อันผู้ลังคนเพิ่นหวังดีเพิ่นก็เม่นดีน้ำเฮาอยู่ ผู้ลังคนเพิ่นก็แบบบ่ชอบเฮาหรือจังใดก็บ่ฮู้ก็มาเม่นด่าเฮาอีอ้วนอีนั่นอีนี่ แล้วแต่จ้ะ วานาดาเบะไอโกะแล้วแต่จ้ะ ชีวิตฉันเนาะอืมจะเป็นหยัง มักด่ากะด่าไปเลย ไม่แคร์ ด่ามากกะด่าแต่กลับเดี๋ยวคือกัน ฉันไม่ได้ไปทำอะไรผิดอืม ไม่ชอบก็ไม่ต้องเข้ามาดูเนาะประสาท <laughs> หยอกด้วยทุกคนค่ะวอลเลนวอลเลน กะหยอกเพิ่นคือเก่าหั่นล่ะทุกคน เพราะจังหนึ่งเพิ่นกะมีบุญคุณกับเฮาเพราะว่าเพิ่นเข้ามาเบิ่งเฮาเนาะอืม ถึงแม้ว่าเพิ่นจะคอมเมนต์บ่ดีน้องเอ็มก็บอกไปแล้วล่ะ อื้อหือ ด่าแบบพี่ใหม่พัชรี เธอบ่ได้มาหยำข้าวหมกจกข้าวป้อนให้ฉันตั้งแต่น้อยนะคะ หืม แบบว่าแบบฟี่แบบ เธอไม่ได้มาเลี้ยงดูฉันตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยเออ ก็แล้วแต่น้องไม่แคร์ เพราะว่าเราแบบว่า มันวัตานาเบะไอโกะอยู่แล้วว่ามันเรามันแบบทันสมัยอ่ะทุกคนเพราะว่า แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ อยู่ในยุคที่แบบว่าหุ่นไหนก็สวยได้ไม่จำเป็นจะต้องผอมอืมเนาะ เปลี่ยนความคิดบ้างนะคะแล้วก็ไม่ต้องมาเม้นกัดคนอื่นเนาะ สลิม <laughs> แซ่บแซ่บ ใบสะระแหน่อร่อยมาก อืม เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นเมนูแบบไข่ลูก ไข่ลูกไข่ห่างห้างบ้านเฮาล่ะ เป็นแซ่บเนาะ อืม เห็นแต่อันเอื้อยนะเรากิน เอื้อยอันกินแซ่บแบบนัวๆนะก็กินแต่แซ่บแต่แซ่บ อยาก เราจะลองชิมแบบไม่จิ้มนะคะ ก็เหมือนกินไข่ธรรมดาทุกคน ถ้าจะให้ดีก็ต้อง คุยไปเลย อืม เปลืองทิชชู่นะจักหน่อย <laughs> เป็นคนขี้ฮ้อนกันจังสิแล้วทุกคนห้องยังบ่ทันแล้วนะคะ เขามาแบบเจิมลองเบิ่งซื่อๆว่าเป็นจั่งใด อืม แซ่บไข่แบบเยอะ ไข่คือแบบ อืม เยอะ ถามว่าข้าวบอบ่ข้าวเด้อค่ะ ผู้มักบ่ผู้มักก็มักผู้มักผู้บ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ กะเฮาก็กินแนวที่เฮามักนั่นแหละ จะได้แบบมีความสุขกับชีวิต อืม อืม อันนี้คือถั่วพูเด้อทุกคนค่ะ น้องเอ็มเอาไว้ในตู้เย็นแล้วมันความเย็นมันแห้งแล้วมันจนลวกอ่ะทุกคน มันก็เลยน้องก็เลยเปลี่ยนสีนะคะ แต่ว่าก็อร่อยเหมือนเดิม อืม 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 พี่น้องคะคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะทุกคนค่ะเพราะว่าอิ่มแห้งแล้วทุกคนกินหลายบ่ค่อยได้นะคะเพราะว่าอดข้าวแลงไปประมาณสองมื้อก็รู้สึกว่าจะของกินได้น้อยลงก็แสดงว่าเออกระเพาะมันน่าจะเล็กลงจริงๆนะทุกคนค่ะอุ้ยดีใจอ่ะทุกคนมันเป็น feel ที่แบบ feel good มากนะคะทุกคนค่ะคือเป็นข้าวคาบแรกของน้องเอมนะทุกคนก็เลยแบบว่าน้องเอมก็เลยกินไปเลยนะคะทุกคนค่ะเพื่อบ่ให้เป็นลม นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับเมนูที่ทุกคนขอเข้ามาหลากหลายเมนูนะคะจะทยอยจัดให้นะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและก็อย่ากดข้ามโฆษณานะคะทุกคนค่ะดูจบแล้วก็สามารถดูซ้ำได้ดูซ้ำไปซ้ำมาเปิดฟังนอนกันได้พี่น้องค่ะเพื่อแบบความเพลิดเพลินนะคะทุกคนขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะบ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ